บุญเจ้าจอมภพพื้นแผ่นสยาม สยงพระยศดินคามขาดแกลว พระฤทธิ์ดังฤทธิ์ราม รอนราบแลรือ รานอริราชแผ่ว แผกแพ้ ทุกภาย ไพรินทราชเพียง พลมาร พระดังองค์อวตารแต่กี้ แสนศึกห่อนหานราน รอนฤทธิ์ พระรือ ดานตระดกเดชลี ประหลาดล่า แหล่งสถาน เสด็จเสวยสวรรค์ระเยตอาว ไอศูนย์สวงรือ เย็นพระยศปูนเดือนเด่นฟ้า เกษมสุขส่องสมบูรณ์ บานทวี สว่างทุกทะเรศลา แหล่งลวน สรรเสริญ
จำต้องจากพรากกันแล้ว พี่ช้างอย่าได้อาลัย เก็บดวงใจ เก็บพลังอันกล้าแกร่งไว้ อยู่เพื่อดูแลแผ่นดิน ดูแลพ่อแม่ พี่น้อง และดวงใจทั้งหมดของข้า ข้าเชื่อมั่นว่า วันข้างหน้า ชะตากรรมจะนำเรามา คืนค่าความเป็นไทยให้แผ่นดิน
ขอเดชะจำต้องเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะ
หงสาวดียิ่งเกริกเกียรติ พระองค์ดำยิ่งแกร่งกล้า ถึงแม้ครานั้นจะเยาว์ชันษา แต่ก็ขัดเกลาฝึกปรือฝีพระหัตถ์เป็นที่ต้องพระทัยพระเจ้าบุเรงนองเป็นยิ่งนัก พระเจ้าบุเรงนองเทียมเชื้อพระองค์หงสา หรือบางคราก็เหนือกว่า แม้กระทั่งเพลงทวนที่เยี่ยมยุทธเป็นหนึ่งในปฐพีเหนือแผ่นดินทั้งสิบทิศ พระเจ้าบุเรงนอง ก็ทรงถ่ายทอดให้พระนเรศด้วยทรงเมตตาและโปรดปรานในแววแห่งนักรบซึ่งทอฉาย ภาพแห่งความเมตตาของบุเรงนองที่มีต่อพระนเรศ สร้างความน้อยเนื้อต่ำใจแก่มังสามเกียรติหลานในสายพระโลหิตแท้ๆและ พลันเปลี่ยนความน้อยใจ เป็นความข้างแค้นอาฆาต หน่อเนื้อแห่งอโยธยาอย่างที่สุด
เก่งมากเก่งมากลูกพ่อ แม้ตัวเจ้าน้อยนิด แต่ฝีมือเจ้าช่างเกินตัว
เสด็จปู่ หลานอยากรู้เช่นกันว่า ลูกแห่งอโยธยา หรือจะเก่งกว่าลูกแห่งหงสาวดี เพลงทวนบนหลังอาชาศึกบางครั้งหาได้ล้ำลึกด้วยฝีมือไม่ อาจได้ชัยชนะเพราะม้าศึกคะนอง ถึงวันนี้ข้าจะเพลี่ยงพล้ำ แต่ไก่ข้าขอท้าไก่อโยธยาอีกสักครา เจ้าจะรับคำท้าไก่ของข้าหรือไม่
พระองค์ดำรู้ดีว่ามังสามเกียรติหาได้มีไมตรีด้วยไม่ หากต้องการหานหักและตอกย้ำคำว่าเฉลย พระองค์จึงรับคำท้าชนไก่จากมังสามเกียรติ และปลอบประโลมเจ้าไก่เหลืองหางขาวคู่พระทัย ก่อนปล่อยมันเข้าสู่สังเวียน ด้วยความสามารถ ด้วยบุญญาธิการ ไก่ของพระองค์ดำก็ชนะ ครานี้มังสามเกียรติถึงกับเอ่ยวาจาว่า
ไก่เฉลยตัวเนี้ยเก่งจริงหนอ
ไก่ตัวเนี้ยอย่าว่าแต่เล่นพนันกันธรรมดาเลย พนันเอาบ้านเอาเมืองกันก็ยังได้
คำว่าเฉลย ปักลึกลงในดวงใจอันปวดร้าว ยิ่งเพิ่มขัตติยมานะที่กล้าแกร่งดังเหล็กเพชร
สักวันข้างหน้า เมืองหงสาจะพินาศด้วยมือของข้า มือที่เจ้าเรียกว่าเฉลย